สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับทุกคนครับ ผมอยากจะพาทุกคนมาคุยกันนะครับ ถึงบอร์ดเกมที่จะแปลไทยใหม่ อันได้แก่ Ark Nova หรือนาวาสรรพสัตว์และ เฟลมคราฟต์ ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเล่นตัวบอร์ดเกม Ark Nova แต่อย่างใดนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาดู แล้วก็สิ่งที่ผมได้ไปศึกษามาแล้วกันเนาะจากการดูคลิปของเราพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่สอนเล่นกันแบบดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย Ark Nova เนี่ยเป็นบอร์ดเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วกว่า 1 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยบอร์ดเกมนี้มันหยุดไม่อยู่แล้วว่ะ บอร์ดเกมเนี้ยยังไงก็ต้องแปลไทยป่ะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าบอร์ดเกมนี้ ภายในเวลาแค่ 1 ปีนะฮะ สามารถขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของโลกได้ครับทุกคน อันดับ 4 เลยนะฮะ โอ้โห คุณเอ้ย นี่มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ โดยพื้นฐานแล้วผมรู้จักเกมนี้แค่ว่าเกมเนี้ยมีความคล้ายคลึงกับ Terraforming Mars โอ้โห ทุกคนครับ ผมรู้แค่นี้นะ เนื่องด้วยตัวผมเองอ่ะก็เป็นแฟน Terraforming Mars พอสมควรนะครับ แต่โอเคแหละ Terraforming Mars เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะเนาะทำให้ผมก็ค่อนข้างจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะไปเล่นภาค RS Edition มากกว่าทำให้ Ark Nova เนี่ยเป็นบอร์ดเกมหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะลองมากเลยนะคุณ ด้วยว่าตัวเกมนะครับเป็นเกมธีมที่เราจะได้มาสร้างสวนสัตว์นะครับ สร้างสวนสัตว์นะครับในพื้นที่ของเราเอง พื้นที่ของเราเองก็คือกระดานของตัวเราเองครับ โดยเกมเนี่ยก็จะเล่นอยู่ประมาณอยู่5 action หลักๆเนาะ5 action หลักๆทำไปเอาสัตว์สร้างสิ่งปลูกสร้างวิจัยเรียนรู้อะไรต่างๆเนาะอันนี้ผมขอไม่พูดเรื่องรายละเอียดการเล่นแล้วกัน เพราะว่ามีหลายๆท่านทำไว้มากมายแล้วนะครับขอทุกคนถ้าสมมติสนใจก็เชิญติดตามรับชมก็ได้ด้วยกัน แต่วันนี้นะผมบอกเลยนะว่า สิ่งหนึ่งเลยนะที่มันมีแรงดึงดูดมากเลยทุกคน แรงดึงดูดกับตัวผมมากสำหรับการเกมนาวาสรรพสัตว์เลยนะครับหนึ่งเลยครับมันแปลไทยครับ ตอนนี้เริ่มแปลไทยแล้วนะฮะพอมันมีการแปลไทยเกมที่มีการ์ดเยอะๆแบบเนี้ยผมบอกเลยครับว่าการแปลไทยแบบนี้มันทำให้เกิดการเล่นง่ายขึ้นครับ การเล่นง่ายขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ โดยพื้นฐานตัวเกมเนี่ยค่อนข้างยากครับ พูดตรงๆเลย ทุกคนเห็น weight การเล่นไหมครับ 3.69 เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมมาดูเนี่ย 3.7 นะฮะ แต่เขาน่าจะกดลงมาให้แล้ว เพราะมันเป็นการโหวตเนาะ โดยปกติ Terraforming Mars นะครับกล่องหลักอย่างเดียวเนี่ย weight แค่ 3.2 3.3 กว่านะครับ หมายความว่าอะไรครับ ความยุ่งยากมันมีมากกว่า ความยุ่งยากมันมีมากกว่า แต่ผมเชื่อว่าการเล่นที่ขึ้นอยู่กับ phase อยู่แค่ 5 phase หลักๆ เพราะว่ามันจะมีการ์ดอยู่ 5 ใบที่เป็น phase หลักๆในการเล่นของเรานะ action หลักของเราเนี่ยที่เราจะเลือกทำได้ ถ้าเราไม่เลือกทำเนี่ย มันก็จะดันไปทางขวามือแล้วมันก็จะเก่งมากขึ้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลองเล่นก่อนอะเราลองเล่นก่อน แล้วด้วยสไตล์ของตัวผมเองแล้วกันเนาะที่ผมเป็นคนชอบเล่นการ์ดเกมนะครับการ์ดเกมเพราะว่า Terraforming Mars เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการเล่นการ์ดเกมเหมือนกันเนาะ combo การ์ดนะครับการเอาสัตว์มาแล้วก็มีฟังก์ชันเกี่ยวกับไปสร้าง แผนที่เมืองของเราด้วยแบบนี้มันยิ่งทำให้เกิดความน่าสนใจขึ้นไปอีกครับเนี่ย tile ต่างๆที่เราสามารถเอามาวางในพื้นที่ของเราทำกรงสัตว์ทำพื้นที่เลี้ยงสัตว์เราเอาการ์ดต่างๆมาแล้วการ์ดต่างๆก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับพอมันมีประเด็นเหล่าพวกนี้ความเป็นธีมเลยกันธีมของเนื้อเกมที่ค่อนข้างจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะเข้าถึงง่ายกว่า Terra Firma เพราะอะไรเพราะมันเป็นสัตว์ครับทุกคนดูการ์ดสิครับการ์ดเป็นการ์ดสัตว์ การ์ดคนอะไรแบบนี้ดูเข้าถึงง่ายกว่าเนี่ยมี combo อธิบายถ้าผมดูแบบผ่านๆก็คือถ้ามีอันนี้นะ5ใบก็จะได้5แต้มนะ4ใบก็ได้4แต้มนะ2ใบได้2แต้มนะมันทำให้เกิดความน่าสนใจแล้วก็น่าลองสำหรับตัวผมเองมากแต่ผมพูดก่อนเลยนะครับว่า เกมนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ไม่เหมาะกับทุกคนแน่นอนครับ ไม่ได้เหมาะกับผู้เริ่มต้นไม่ได้เหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบการ์ดและมีความสุ่มผมว่า ถ้าคุณไม่ได้ชอบเล่นการ์ดที่ไม่มีโอกาสสุ่มๆแบบนี้ผมว่าไม่เหมาะนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมการ์ดครับโดยหลักก็ต้องโดยเนื้อแท้ก็เป็นเกมที่ต้องเล่นกับการ์ดนะฮะ การ์ดเยอะมากแล้วก็ของก็ค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเลยกันเนาะแล้วก็มีการที่ต้องเล่นกับตัวเองนะครับในการพัฒนา สวนสัตว์ อะไรในการวาง tile ต่างๆนะครับฉะนั้น ถ้าส่วนตัวผมบอกเลยนะผมซื้อครับผมซื้อแน่นอนนะแปลไทยแบบนี้นะแล้วอนาคตนะครับ ก็จะมีภาคเป็นเกี่ยวกับสัตว์น้ำมาให้โหยิ่งทำให้เกมนี้น่าสนใจมากนะครับผมรู้สึกว่าปีนี้ Tower Tactics เนี่ย โหดร้ายมากจริงๆ โอ้โหโหดจริงๆฮะแปลไทยระยับเลยครับแปลไทยแบบ ไม่ให้พักผ่อนกันเลยนะครับผม ฉะนั้นนาทีนี้สำหรับตัวผมเองนะครับ Ark Nova เนี่ย ถือว่าคือที่หนึ่งเลยฮะ สำหรับคือที่หนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงเกมต่อไปกันเลยครับผมถัดมาเลยนะครับกับตัว Flamecraft บอร์ดเกมแปลไทยใหม่นะครับซึ่งน่าเสียดายนะครับทุกคนที่ตัว Flamecraft เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำการแปลตัว Deluxe Edition มาด้วยนะครับซึ่งตัว Deluxe Edition เนี่ยก็จะเป็นในเวอร์ชันของ Kickstarter เนาะแต่โดยส่วนตัวผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้า Flamecraft ในโปรเจกต์ Kickstarter กันก่อนเลยกันนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมพูดได้เลยนะทุกคนเอาแบบตรงๆเลยนะฮะเกมเนี้ยค่อนข้างจะให้มูลค่าความสวยงามค่อนข้างสูงลิ่วไปหน่อย เราพูดถึงเนื้อเกมนะครับ ถ้าเราไม่พูดถึงความสวยงามความน่ารักอะไรนะผมให้เต็มล้านเลยผมชอบ Flamecraft นะทุกคนผมชอบความสวยงามของเขาแต่ ผมต้องพูดโดยตรงก่อนว่าผมซื้อบอร์ดเกมมาผมต้องการเล่นครับผมไม่ได้ต้องการเอามาประดับความสวยงามในชีวิตผมเพราะว่าสิ่งสวยงามในชีวิตผมมีหลากหลายมากพอแล้วนะฮะฉะนั้นอ่ะเรามาดูกันนะฮะ Flamecraft เนี่ยเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ผมพูดเลยว่าทุกคนต้องหลงรักนะครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าโอ้สวยนะครับดูไดโนเสาร์สิน่ารักตะมุตะมีมากเลยเนาะมี6ตัวนะครับเนี่ยกระดานมีของเยอะแยะมากมายเป็นเกมแนว worker placement ที่ น่าสนใจดีนะครับเล่น 1-5 คนนะอายุ 14 ปีขึ้นไปผมว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้อายุเยอะขนาดนั้นนะฮะโดยเนื้อเกมที่ผมมองนะฮะโดยเกมคอนเซปต์ก็ง่ายๆครับเราเดินมังกรไปในร้านค้าต่างๆเพื่อเอาของ ทุกคน get ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนไปหน้าโปรเจกต์เนี่ยจะมีหน้าสอนเล่นอยู่เนาะเดี๋ยวดูของที่จะได้ก่อนเลยกันนะครับ ซึ่ง Standard Edition เนาะมันก็จะเป็นตัว Meeple และก็แปลไทยของเราก็จะเป็นตัว Standard Edition นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการแปลไทยเนี่ย เกมเนี้ยด้วยลักษณะเนื้อเกมนะฮะถ้าคุณไม่ได้เป็นบ้าเป็นบออยากจะได้ตัว miniature ขนาดนั้นนะ เนื้อเกมสำหรับผมผมว่าราคานี้กำลังดี ผมว่าราคาแปลไทยเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้เล่น gateway แล้วก็สนอง need กับความน่ารักของตัวมังกรน้อยเนี่ย ผมว่าราคาแปลไทยตอนนี้เยี่ยมครับ ถือว่าดีมากนะ เพราะว่าถ้าส่วนตัวผมมองอะถ้าคุณซื้อแบบตัว miniature ตัว Deluxe Edition ไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับเนื้อเกมสำหรับผม ผมรู้สึกว่าแพงไปหน่อยนะครับ กับแค่เอามังกรมาเดินดุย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 แล้วก็เวียนของไปเวียนของมาเพื่อเอาแต้มแบบนั้นอะผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยน่าสนใจนะครับในการเล่นจริงๆแล้วกันเนาะแต่ถ้าสมมุติคุณซื้อมาสะสมเพราะความสวยงาม ผมดีใจด้วยครับ ที่คุณได้เป็นผู้ครอบครองมังกรน้อยทั้ง 6 ตัว กับของที่ดูสวยงามมากขึ้นครับ ดีครับ แต่อันนี้คือนี่ของกล่องหลักที่เราจะได้เนาะใน Standard Edition เนี่ยมี map ตรงกลางนะครับ ที่เราจะวางร้านต่างๆเนาะอ่ะตัว Deluxe Edition ขึ้นมาครับ ก็จะมีมังกร Miniature ครับ Limited Run Limited Run ก็คือถ้าคุณสั่งเคสไป ผมยินดีด้วยครับ คุณก็จะเป็นแบบผู้ครอบครองมังกรทั้ง 6 ตัวที่ดูน่ารักแต่เนื้อเกมไม่ค่อยมีอะไรอะเนาะต้องพูดกันตรงๆนะฮะ มีของสวยๆ มีถุงผ้า มีเงินเหล็กนะฮะ ก็ดีครับ ดีครับนะทุกคนเรามาดูเนื้อเกมกันนะ มังกรเดินมาดูร้านใหม่อ่ะ ดูร้านใหม่ก็เอาของใช่ไหม เอาของจากที่มันเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะ หรือว่าเอาพัฒนาร้านเนาะ พัฒนาร้านแล้วก็เนี่ยเอามังกรมาวางใช่ไหม แล้วก็ขยายเมืองออกไปเรื่อยๆ แค่นี้ทุกคนใช้ผมคิดว่ายังไงล่ะฮะ ทุกคนผมอ่ะ ผมพูดเลยนะ โปรเจกต์ Kickstarter นะฮะ ผมเคยพูดนะ เล่นผมมาหลายทีแล้ว ผมอ่ะซื้อบอร์ดเกมมาเพื่อเล่นฮะ ผมไม่ได้ซื้อบอร์ดเกมมาเพื่อชมความสวยงามอย่างเดียว เราต้องเล่นได้ด้วยนะฮะอ้าวแล้วจะมีคนถาม เอาแล้วที่มึงซื้อมาสะสมไว้ล่ะ เอาผมไม่เถียง ผมก็ซื้อสะสม ถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาสะสม ผมบอกเลยว่านี่คือของสะสมที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ความสวยงาม ความน่ารักนะครับ แต่ผมต้องพูดด้วยความสัตย์จริงก่อนว่า เฮ้ย เกมมันไม่มีอะไรเลยนะ มันแห้งอ่ะ มัน gateway อ่ะ มันเป็นเกมของผู้เริ่มต้นมากๆนะครับ เดินมังกรไปเอานู่นไปเอานี่ เฉยๆอ่ะ มันแบบ แค่ love at first sight ของผมอ่ะ แค่นั้นเลยจริงๆนะทุกคน มันไม่มีอะไรอ่ะ มันดูแบบ ฮะ มีแค่นี้เหรอ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เนี่ย สมมติคนที่ซื้อเคสไปเนาะ คุณได้อะไรที่คั่นหนังสือ บอร์ดเกมแม่งแถมหนังสือด้วยเหรอครับแถมมีคั่นมาทำไมนะฮะ แถมการ์ด แถมที่รองแก้ว แถมอะไรผมก็ไม่รู้นะ แถมเยอะชิบเป่งเลยนะฮะ แต่แถมงานศิลป์นะ ถ้าพูดในเชิงซื้องานศิลป์ผมว่าเนี่ยคุณซื้อไปเถอะ ซื้อเป็นหมื่นอ่ะ ผมพูดเลยเฟรมครับผมก็ให้ ถ้าผมมีเงินเหลือนะ โอ้โห โคตรสวยเลยคุณ แต่อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะ ทุกคนไม่ต้องหลงประเด็นนะ ผมซื้อมาพอเล่นครับ ถ้าคุณซื้อมาเพื่อเล่นเกมนะ ผมพูดเลย ราคาแปลไทยตอนนี้ดีที่สุดแล้วในมุมมองของผมนะ 1,400 1,200 ประมาณเนี้ยรอเซลล์ก็ได้ 1,200 1,400 เออ ราคาดี เป็นเกม gateway เริ่มต้นสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ ซึ่ง miniature มันไม่มีอะไรทุกคน คือมัน meeple แทนได้อะเพราะสุดท้ายก็เสพ art อยู่ดีปะเสพ art อะโทเค็นของต่างๆ อาจจะดูแบบดีไม่เท่าก็ได้ ผมก็มองว่าดีไม่เท่าก็ได้เนาะ แต่นั่นแหละครับ ผมพูดในเชิงของผู้เล่นนะ พูดในเชิงของผู้เล่นนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเออคุณซื้อตัว Deluxe ไปสายสะสม ผมดีใจด้วยครับ มันดีโคตรๆเลยแหละ ที่คุณได้ของที่สวยงามและราคาที่ดี แต่ว่าถ้าในเชิงการเล่นแล้วอะซื้อแปลไทยอะไม่ได้แย่เลยทุกคน มันเยี่ยมเลยนะฮะ มันเยี่ยมในลักษณะของเกมเลยแหละ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับว่าหนึ่งเลยครับ Ark Nova นะทุกคน ผมว่า Ark Nova เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้เหมาะกับทุกคน มันเป็นเกมที่หนัก ยุ่งยาก น่ารำคาญ เล่นกับดวงของการ์ดนะฮะ ผมว่า Ark Nova เนี่ย เหมาะสมกับคนแบบผมอะแบบที่ชอบเล่นการ์ดเกม แบบที่ชอบเล่นเล่นเล่นอะไรที่มันคิดเยอะๆหน่อยเนาะมีหลายๆ step หน่อย แต่ว่าของไม่ได้เยอะมากเกินเหตุนะฮะ ซึ่ง Ark Nova ในมุมมองของผมผมรู้สึกว่าของไม่ได้เยอะมากเกินเหตุนะครับ ยังอยู่ใน scope ที่เราสามารถควบคุมได้แล้วกันเนาะ ไม่ได้ว่าโอ้โหกว่ากูจะ set up ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยปวดหัวไปหมดเลย แต่ว่าเท่าที่ดูมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะครับ5 action อย่างเงี้ย แต่อย่าลืมมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน คุณต้องใจเย็นๆก่อนที่คุณจะซื้อนะ คุณต้องคิดดีๆก่อน ไอ้เกมเนี้ยคุณซื้อมาคุณอาจจะเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วแบบโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย เกมเนี้ยต้องลองก่อนครับ ว่าใช่กับตัวเองหรือเปล่านะสำหรับต่อมาครับ เฟลมคราฟครับ เฟลมคราฟเป็นบอร์ดเกมที่สวยมาก ผมบอกเลยว่าสำหรับทุกท่านที่ได้ตัว Deluxe Edition ไป คุณโชคดีมากครับ ที่คุณกล้าที่จะซื้อ คุณได้งานศิลป์ที่วิจิตรคุณได้ของสะสมที่สวยงามที่สุด ผมบอกเลย ผมยังอิจฉาพวกคุณเลยนะ ที่คุณแบบว่าสามารถซื้อมันมาสะสมได้ แต่สำหรับตัวผมเอง ผมพูดในฐานะผู้เล่นบอร์ดเกมคนหนึ่ง เกมแม่งไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันเป็นเกมแบบเริ่มต้นเริ่มต้นนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าแปลไทยในการแปล Meeple มาครั้งเนี้ย ผมว่าเหมาะสม ราคากำลังดี ผมถือว่าสวยเลย เป็นเกมแบบเหมาะกับทุกคนอะแล้วทุกคนก็อาจจะเป็นบ้าเป็นบอเริ่มไล่ล่าเพื่อจะเอาตัว Deluxe Edition มาครอบครองให้ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่า คุณต้องใจเย็นๆ <laughs> คุณซื้อบอร์ดเกมมาเพื่อสะสมหรือคุณซื้อมาเล่น คุณต้องคิดดีๆก่อน ถ้าคุณซื้อมาสะสม คุณล่าไปเลยครับ คุณซื้อมาครอบครองให้คุณได้ เพราะคุณจะไม่มีวันผิดหวังมันแน่นอน แต่ถ้าคุณซื้อมาเพราะว่าคุณหวังว่าจะเล่นมัน คุณไม่ควรจะไปขวนขวายขนาดนั้นเลยกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมมาจนจบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวสารอะไรแบบนี้ก็ฝากกด subscribe แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม